สวัสดีครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาที่โรงงานต้นสักเฟอร์นิเจอร์ครับ มาดูช่าง ทำการผ่าเดือยไม้ครับ ทำผนังเตียงครับ ตอนนี้ถึงขั้น ผ่าเดือยครับ ผ่าเดือยผนังเตียงก็หัวท้ายครับ ลูกใหญ่แบบนี้ที่กำลังผ่าก็จะมีด้วยกัน 8 ลูกครับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็รวมไปถึงคานเตียงหัวเตียงด้วยครับนี่ครับ คานด้านหัวเตียงก็ จะมีด้วยกัน 2 แผ่นครับ เพราะเตียง 2 หลังเนาะ รวมไปถึงคานเขาเรียกว่าหัวโค้งด้านบนกับหัวโค้งคันไถครับ เป็นเตียงกล่องหัวคันไถครับเพื่อนๆ อีก 2 แผ่นครับ เป็นหน้า 7 นะครับ อีกแผ่นหนึ่งก็เป็นหน้า 7 แล้วก็ไปต่อเติมเป็นหน้า 8 เกือบหน้า 9 ครับเพื่อนๆ ด้านบนครับหัวโค้ง คันไถครับ นะครับ คลิปยาวนะครับเพื่อนๆเลยตัดต่อครับ เลยตัดไปบ้างแล้วครับ ตัดบางส่วนครับเพื่อไม่ให้ยาวจนเกินไปครับ การทำตรงนี้ใช้เวลาเกือบ ชั่วโมงนะครับ เพื่อนๆผ่าเดือยครับ แล้วก็ ตัดปากไม้ไม่ใช่ เรื่องง่ายครับ ใช้เวลาครับเพื่อนๆ คลิปนี้อาจจะเป็นวิชาความรู้นะครับ เพราะว่าสำหรับคนที่ไม่เคยเห็นก็เป็นความรู้สำหรับคนที่ไม่เคยเห็นนะครับ แล้ว ก็ไม่ได้มาสอนใครครับ เอาไว้สำหรับ ถ่ายทอดสำหรับคนไม่เคยเห็นครับ จะได้รู้ว่าวิธีทำของช่างไม้ที่เขาทำ เดือยตู้นะครับ เดือยผนังเตียงต่างๆเนี่ยครับว่า เขาทำกันแบบไหนครับ ส่วนใหญ่ก็จะเห็นแต่ว่า เสร็จเป็นสำเร็จรูปเนาะเขาคิดว่ามันทำง่ายๆครับ จริงๆแล้วไม่ง่ายครับเพื่อนๆการทำนี่ก็ค่อนข้างยากครับ ผ่าก็ต้องผ่า นะครับ ไม้ต้องชิดตลอดเวลาครับ เดือยต้องเป๊ะนะครับ ไม่เป๊ะแล้วก็ขับมันเอียงมันก็จะทำให้ ไม้เราบางได้ เวลาไปเข้าก็จะยากครับ แล้วก็ความใหญ่ความโตก็ต้องได้เป๊ะครับ ความยาวก็ต้องเป๊ะครับ ผิดไม่ได้ครับ ผิดแม้แต่มิลหนึ่งยังไม่ได้เลยครับ ครึ่งมิลได้ไหมก็พอได้ครับ ครึ่งมิล ถ้า1มิลนี่ถือว่ามากแล้วครับสำหรับช่างไม้ครับ ช่างไม้มีหลายอย่างเนาะ ช่างไม้ก็ทำกันแตกต่างกันไปครับ แต่ละคนไม่เหมือนกันครับ อาชีพช่างไม้มีเยอะครับ ช่างก่อสร้าง ช่างทำเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ ช่างทำตู้ทำเตียงอย่างพวกผมเนี่ยครับ ช่างทำบ้านนะครับ เป็นช่างไม้ทั้งหมดครับ แต่วันนี้ ผมมาในรูปของช่างทำเฟอร์นิเจอร์นะครับ นะครับทำตู้ทำเตียงครับ ช่างไม้แต่ละคนก็ทำไม่เหมือนกันครับ แต่วิธีทำนะครับแล้วก็ เครื่องมือครับแต่ละคนก็อาจไม่เหมือนกันนะครับ เทคโนโลยีใครมีเทคโนโลยีที่ดีครับ มีเครื่องมือที่ดีก็จะทำได้เร็วกว่าครับ แต่ก็ต้องใช้ทุนสูงครับ แต่ถ้าใครมีเครื่องมือแบบผมเนี่ยครับก็ทำแบบนี้ก็ได้ครับ ทำแบบเดียวกันนี่ก็ได้ครับ หรือทำได้เร็วกว่านี้ก็ไม่ต้องทำตามครับ หรือใครไม่เคยเห็นว่าคิดแบบนี้มันดีทำแล้วเร็ว มันง่ายก็ลองครับ ลองทำดูครับเพื่อนๆเนี่ยครับถึงบอก